นี่คือเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกัน ครับ ลักษณะเหรียญหลวงพ่ออีเนี่ยถ้าพูดก็พูดนะครับ ผมว่า เป็นเหรียญที่แบบ ด้านหน้าน่าจะที่ผมมีอยู่นี่เป็นเป็นแบบหน้าเดียวนะครับ แต่ว่าความคมชัดปกจะไม่เท่ากัน ครับ แต่ดูแล้วเป็นเหรียญแบบเหรียญแบบ เป็นเหรียญแบบเหรียญด้านหน้านี่ทั้งสี่องค์ที่ผมมีเนี่ยเป็นเหรียญแบบ บล็อกเดียวกัน แต่ด้านหลังมีหลายบล็อกอย่างที่ครูบาอาจารย์เขาพูดกันนะครับเป็นเป็นเรื่องจริงนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ครับผมก็เลยมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันว่าเออหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ย เป็นเหรียญที่แบบ ด้านหน้าที่ผมมีอยู่สี่เหรียญที่ผมมีอยู่หรือว่าผมเคยเห็นมานี่เป็นเหรียญแบบ ด้านหน้ามีบล็อกเดียวแต่ด้านหลังมีหลายบล็อกครับ แต่ความติดชัดเนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับโลหะนะครับที่องค์ที่เป็นเนื้อเงินเนี่ย ดู ความคมชัดจะมากกว่า เหรียญที่แบบเป็นเนื้อทองแดงเพราะว่าเงินน่าจะ เป็นลักษณะว่าเนื้อเงินเนี่ย แรงกระแทกแรงปั๊มเนี่ยมักจะ อ่อนตัว ไม่แข็งเหมือนกับ ไม่แข็งเท่าทองแดงพูดง่ายๆก็พูดอย่างนั้นนะในความรู้สึกของผมนะ ที่ผมศึกษาจากเหรียญที่ผมมีอยู่สี่เหรียญและก็เหรียญที่เคยเห็นจากของเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ที่แบบ อยู่ในวงการพระด้วยกันครับ ผมก็ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันให้ดูได้เปรียบเทียบกันว่าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเนี่ย มีบล็อกหน้าหน้าที่เคยเห็นมีบล็อกเดียวนะครับ มีบล็อกเดียวแต่ที่แบบ ด้านหลังมีหลายบล็อกนะครับผมว่านะครับผมเห็นแต่ของผมเนี่ยด้านหลังก็ไม่เหมือนกันมีบล็อกที่ไม่เหมือนกันอยู่ ครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้ให้ได้ดูกันแล้วเหรียญรุ่นนี้ เหรียญหลวงพ่ออีนี่มีเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ครูบาอาจารย์ได้ไปศึกษาได้ไปที่แบบ เปรียบเทียบดู ว่าเออจริงอย่างที่ผมพูดไหมผมก็ไม่ได้ แบบยืนยันว่ามีบล็อกเดียวหรอกแต่เพียงแต่ว่าที่ผมมีอยู่ที่ผมเคยเห็นมาเห็นบล็อกเดียว อาจจะมีหลายบล็อกก็ได้ด้านหน้านะแต่ด้านหลังมีหลายบล็อกแน่นอนอย่างที่ครูบาอาจารย์และเซียนเซียนและเพื่อนๆที่แบบศึกษาเนี่ย เห็นกันมาก็รู้ว่าด้านหลังมีหลายบล็อก เพราะขนาดยันน่ะดูแบบไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยถ่ายทำให้ได้ดูกันนี่คือหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ ก็ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ไปเปรียบเทียบได้ศึกษาได้ศึกษากันแบบครอบจักรวาล พระผมพูดมานานแล้วผมพูดมาแบบ เออ หลายๆครั้งว่าเป็นพระที่ขอให้ย้ายศึกษากันแบบกว้างๆไม่ได้คิดแคบๆแม้แต่พระที่ผมเห็นในสนามพระทั่วไปนี่ผมสักจะ อึดอัดบางทีก็โหพระอาจารย์เดียวกันต่างวัดหรือต่างอะไรกันก็ ทั้งๆที่ปีเดียวกันก็ ทะเลาะกันหาว่าวัดนู้นไม่เล่นวัดนี้ไม่เล่น <laughs> มันดูแล้วมัน work ไม่ work นะ <laughs> ทั้งๆที่อาจารย์เดียวกันปีเดียวกันด้วยนะแต่ต่างวัดกัน ก็ ทะเลาะกันเอ้ามันยังไง <laughs> วงการพระเรานี่มันยังไง <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบที่ผมมีอยู่ ครับแต่ผมเคยเห็นมีบล็อกเดียวด้านหน้านะครับ แต่ความคมชัดแต่ละเหรียญนี่ผมเชื่อเลยนะครับไม่เท่ากันนะครับ และจุดติดจุดอะไรหลายๆจุด ที่เป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางอย่างนี่ มีความคมชัดไม่เท่ากันเพราะว่าเป็นเพราะแรงกระแทกแรงปั๊ม แต่ละครั้งแต่ละเหรียญนี่ ถึงจะเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันก็ มีความลึกมีความชัดเจนไม่เท่ากัน ครับ จุดเล็กๆน้อยๆบางอย่างบางเหรียญ ปั๊มไม่แรงพอก็อาจจะไม่ถึง นี่คือลักษณะเหรียญรุ่นที่แบบ ตั้งแต่ปีห้าร้อยขึ้นไปเป็นเหรียญยุค เหรียญยุคต้นและเป็นต้นที่แบบ ต้นต้น ต้นแบบกลางเหรียญแบบต้นแบบปลายเลย <coughs> เทคโนโลยีของ สมัยโบราณไม่ว่าแบบความแข็งของบล็อก หรือว่าความแรงกระแทกของบล็อกหรือว่าบล็อกต่อไปอาจจะมีร้าวมีแตกนี่ก็คือ จะเอาจุดเป็นจุดตายเหรียญใดเหรียญหนึ่งมายืนยันนะหรือในเหรียญรุ่นโบราณโบราณผมว่าไม่ถูกต้องครับ ครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับจากศูนย์พระเครื่อง ARL ครับสวัสดีครับ